วันนี้เหมือนกัน3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ย รัฐบาลต้องเอาความเจริญไปใส่ครับไม่ใช่เอาทหารไปใส่ ใช่ไหม วันนี้ถ้า3จังหวัดชายแดนใต้มันเจริญประชาชนมีความเป็นอยู่มีงานทำ มันมีใครบ้างอยากจะแยกแผ่นดิน แต่วันนี้เพราะอะไรพี่น้องชาว3จังหวัดเขาไม่มีความสุขเขาเป็นไทยไง จีน10 ปีไม่เคยขอครับก็ขอตลอดครับแต่เราไม่กล้าให้เพราะกลัวอเมริกัน ใช่ไหม ก็วันนี้เขาก็บอกว่านี่นโยบายเขาเนี่ยผมฟังมากับหูเนี่ยผมคุยกับท่านทูตเนี่ย ผมบอกตอนนี้นโยบายประเทศจีนเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ย ก็ยอมรับว่า ใช้ความเด็ดขาดรุนแรง ในการปราบปรามแต่ตอนหลังนี่ก็ผ่อนปลนนะ แต่ถ้าผ่อนปลนจนเกินเลยเถิดก็จะเจอเหมือนแจ็คหม่า แจ็คหม่านี่รัฐบาลจีนส่งเสริมให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งขนาดนั้นวันหนึ่งคุณไปเข้าข้างอเมริกันมาด่าประเทศจีนน่ะ ก็เลยเจอดีไงครับ เห็นไหม วันนี้เนี่ยเขาคุยกันมาแล้วรัฐบาลเขาคุยกันมาแล้ว แต่นี่พวกที่มันนะมึงต้องเช็คข่าวบ้างนะเว้ยว่าวันนี้ซินเจียงเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ถ้า10 ปีที่แล้วกับวันนี้คนละเรื่องครับ เห็นไหม อันนั้นผมยืนยันว่าผมเห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำแต่เพียงว่า คุณอ่อนหัดมากในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ คุณต้องเอาคนที่มีความรู้มาพูด มึงอยากรู้เรื่องเต้มึงก็ไปหาเต้เดี๋ยวมาหาถามที่กูทำอะไรกูชื่อมาร์ค มึงอยากรู้เรื่องเต้มึงมาถามเนี่ยกูจะรู้เลยกูชื่อมาร์คพิทบู มึงอยากรู้เรื่องเต้มึงก็ต่อโทรศัพท์หาเต้มันไงพี่เต้สบายดีไหม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างการเมืองมันก็ไปคุยเขามาถามกูจะไปรู้เขาหักหลังจะมาหักหลังเลยไม่มีใครหักหลังกูได้แต่กูไม่เต็มใจหัก กูไม่เคยเดือดร้อนเลยเรื่องเต้กูเฉยๆกูสนุกสนานกูมันกูเลยมึงจะมาเดือดร้อนวะกูยังไม่เคยบ่นเลยเรื่องเต้ใครเคยเห็นผมบ่นไหมว่าเต้แม่งโกงกูหักหลังกูหลอกกูเคยได้ยินผมพูดไหม กูยังไม่เคยพูดกูไม่เคยตำหนิเต้เลยแล้วมึงมาเดือดร้อนวะ ใช่ป่ะ กูยังไม่เคยรู้สึกว่ากูถูกเต้หลอกเลยนะ มึงจะเดือดร้อนอะไรถ้ามึงอยากสนใจเรื่องเต้มึงไปคุยเขาหน่อยอย่ามาคุยกับกู เอาไอ้พวกที่เคยอยู่ไทยศรีวิไลกับผมมีครับไหมที่ผมเคยบ่นเรื่องเต้ไหม คุยกันแล้วก็จบก็จบไงผมเป็นคนจบก็คือจบนะครับตอนลุยก็ลุยพอเลิกก็เลิกก็แค่นั้นเอง คุณก็เห็นผมโอดครวญว่าแม่งเต้แม่งหลอกกูหักหลังกูเคยได้ยินไหมมีใครเคยได้ยินไหม คนเรานะมันต้องมีสปิริต จบคือจบ จะมาโอดครวญทำไม ไม่มีใครบังคับผมได้แต่ผมไม่เต็มใจทำ ดังนั้นบางทีผมไปร่วมกับเต้ผมเต็มใจทำ ถ้ามันมือหนึ่งมันไปด้วยกันไม่ได้ก็แยกทางแค่นั้นเองอะ แต่ผมไม่เคยที่มาโอดครวญนะแม่งนั้นไม่มีผมไม่สนใจอยู่แล้ว เขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขาชีวิตเขา เขาดีก็ดีของเขาเขาแย่ก็แย่เขาไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย ดังนั้นคุณหัดมีสปิริตบ้างนะครับ ไม่ใช่มาเที่ยวเสี้ยมคนนั้นชนกับคนนี้ชนกับคนนั้นสันดานไม่ดี คุณไม่ชอบเต้ผมรู้ ถ้าคุณไม่ชอบเขาคุณไปด่าเขาที่พรรคเขา หรือที่เพจเขา ไม่ใช่มายืมปากกูหรือจะมาเสี้ยมให้กูทะเลาะกับเต้ กูคือมาร์คพิทบูลผู้ยโสแต่กูไม่ใช่จิ้งหรีดให้มึงมาปั่นหัวเล่น ใช่ป่ะ นั้นอย่าเสลยอีก เอากลับมาเรื่องอุยกูร์ต่อ ดังนั้นผมยืนยันว่าสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยวันนี้มันควรจะต้องเป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว วันนี้ประเทศเราไม่เคยกล้าตัดสินใจอะไรเลย เด้งไปเด้งมา ใช่ไหมครับแล้วก็ปัญหาไม่จบตอนนี้ปัญหาเต็มประเทศพอกหางหมู ดังนั้นรัฐบาลกล้าตัดสินใจเรื่องอุยกูร์แล้วเนี่ยก็อยากเห็นรัฐบาลกล้าตัดสินใจเรื่องนโยบายด้วย เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันด้วย วันนี้ประเทศจีนเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่า เขาให้ความสำคัญกับประชาชนเขามากขนาดไหน วันนี้คอลเซ็นเตอร์นะ จากประเทศไทยไปหลอกลวงประชาชนเขา เขาทนไม่ไหวเขาจึงต้องบุกมาปราบด้วยตัวเขาเองเพราะเขารอประเทศไทยปราบไม่ได้ครับ รัฐบาลกลัวจีน รัฐบาลนี่กลัวทุกประเทศนะ กลัวจีนกลัวไอ้กันกลัวแม่งกลัวยุโรป กลัวเขาประนามกลัวเขาคว่ำบาตรกลัวเขาขึ้นภาษีกลัวมันทำให้ว่าเมื่อไรประเทศไทยมันถึงจะยิ่งใหญ่สักทีวะ ไร้คุณธรรมไม่ใช่ประเทศนี้แน่ ว่าประเทศนี้ดัดจริตเรื่องคุณธรรมมากเลยนะเนี่ยทุกวันนี้ไอ้ที่ไร้คุณธรรมมึงก็ไปดูว่านะ กี่ประเทศลงชิบหายวอดวายเนี่ยเพราะฝรั่งเนี่ยมึงไปแหกตาดูไอ้นั่นน่ะไร้คุณธรรมของแท้ไปยึดประเทศเขาไปโค่นล้มผู้นำเขาไปขโมยทรัพยากรเขา ไปแย่งดินแดนเขาอันนั้นน่ะไร้คุณธรรม วันนี้ประเทศเราเนี่ย มีอีกเรื่องนึงครับ ที่อยากจะเตือนมากเลยนะ เรื่องตลาดหุ้นนะครับ เผอิญผมได้ยิน นะมีสถานีบางช่อง ที่พูดถึงเรื่อง ใน วิกฤตก็มีโอกาส นะ และนี่มีหลายคนครับที่เชื่อคำพูดของคนพวกนี้นะ เขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นโอกาสทองที่จะเลือกซื้อหุ้นราคาถูก คุณรู้ได้ไงว่ามันถูก รู้ได้ไงว่ามันถูก นะครับ วันนี้นะผมจะบอกให้เลยนะสำหรับคนที่มีเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตนะครับ อย่าไปยุ่งกับหุ้นเด็ดขาดนะ วันนี้ต่อให้หุ้นถูกยังไงก็ไม่ควรซื้อ เพราะมันอาจจะถูกกว่านี้ อย่าคิดว่าตอนนี้หุ้นถูกนะครับ ในอดีตนะครับ สมัยตอนยึดอำนาจ หุ้นก็ตก แล้วเราก็รู้ด้วยว่ามันจะตกถึงตรงไหน ในยุคที่มีการยึดอำนาจหุ้นมันจะตกจนถึงวันเลือกตั้งใช่ไหม พอวันเลือกตั้งความสัญญาณความเชื่อมั่นมันเกิดขึ้นผู้คน ก็กล้าที่จะลงทุน ในช่วงโควิด หุ้นตก แต่เราก็รู้ว่าวันหนึ่งถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นหุ้นก็ขึ้นใช่ไหม แต่วันนี้ประเทศไทยนะ ถ้ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้นะ คุณลืมไปเลยในเรื่องหุ้น มันจะตกไปเรื่อยๆนะ มันจะตกไปมากกว่านี้แน่นอนวันนี้หุ้นต่ำกว่า 1,200 เนี่ยนะ ไม่ได้มันผมว่าไปต่อครับ เผลอๆทะลุ 1,000แน่นอน ตราบใดที่รัฐบาลยังไม่มีมาตรการอะไรเลยเนี่ยครับ ฉะนั้นหุ้นมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะไหลลงไป จนอาจจะเหลือ500ก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ ฉะนั้นวันนี้นะ ไม่ว่าจะราคาไหนห้ามซื้อเด็ดขาดนะ วันนี้หุ้นอาจจะถูกก็จริงแต่มันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะ เพราะวันนี้รัฐบาลยังเป็นรัฐบาลชุดนี้ ผมเชื่อว่าอาจจะหุ้นลงไปเหลือ100 เดียวซะด้วยครับถ้ารัฐบาลยังเป็นแบบนี้นะ มันไม่เลยนะฉะนั้นวันนี้หุ้นมันจะลงไปเรื่อยนะ จนต่ำพัน ถ้าต่ำพันแล้วรัฐบาลนี้ยังอยู่ได้มันก็จะลงไปที่900ถ้า900รัฐบาลนี้ยังอยู่ได้มันจะลงไปที่800ถ้า800รัฐบาลยังอยู่ได้มันจะลงไปที่700ครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดหุ้นมันลงไปถึงขนาดนั้นแล้วรัฐบาลยังอยู่ได้เนี่ยกูก็เชื่อแล้วครับ ฉะนั้นวันนี้นะ คุณจะเข้าไปเล่นหุ้นก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะ ถ้ารัฐบาลยังเป็นชุดนี้นะอย่าเสือกเข้าไปเลยครับมันไม่มีทางที่จะดีขึ้นแน่นอน หุ้นมันจะขึ้นนะครับ มันต้องขึ้นจากผลประกอบการนะครับ ใช่ไหมคุณจะดูนะว่าหุ้นนะ คุณจะซื้อหุ้น คุณต้องดูผลประกอบการ อันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดถ้าเกิดสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ผลประกอบการมันจะดีได้ไงในเมื่อวันนี้คนไทยหนี้ท่วมหัว ตกงานทุกวันกำลังซื้อหาหดหาย ใช่ไหมครับมันจะดีขึ้นได้ไงรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรเลยฉะนั้นตลาดหุ้นมันจะลงแบบนี้ไปเรื่อยแล้วผมเดิมพันได้ว่ายังไงต่ำพันแน่นอน แต่ถ้าเกิดหุ้นยังต่ำพันแล้วรัฐบาลยังอยู่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ารัฐบาลเปลี่ยนโอเคอาจจะเป็นจุดที่มันหยุดแล้วแต่วันนี้มันกำลังหล่นมันเรื่อยโดยไม่รู้ว่าก้นเหวอยู่ตรงไหนก้นเหวคือวันที่รัฐบาลนี้ล้ม ใช่ไหม วันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลประชาชนเอ๋ยมันจบละ อาจจะมีรัฐบาลชุดใหม่ ถ้าเกิดรัฐบาลชุดใหม่ดีมันก็ขึ้นถ้ารัฐบาลชุดใหม่เดิมลงต่อครับ วันนี้นะ แนวต้านเนี่ยคือ แนวที่มีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล นะ ดังนั้นวันนี้ อย่าได้ เป็นแมงเม่า ไอ้นักวิเคราะห์หุ้นนี่แม่งอำมหิตจริงๆครับมันยังหลอกให้คนเข้าไปเล่นหุ้นได้ไงครับ มันไม่มีสัญญาอะไรเลยที่ผลประกอบการจะดีนะหุ้นมันจะขึ้นมันต้องขึ้นด้วยผลประกอบการนะ ไม่ใช่ขึ้นเพราะว่าไอ้นักวิเคราะห์มันบอกว่าต่ำแล้วแนวรับแนวต้านกูไม่เชื่อแนวรับแนวต้านมึงหรอกเพราะกูก็เห็นทะลุมาไม่รู้กี่รอบแล้ว วันนี้ประเทศไทยถ้าถามว่าแนวรับอยู่ที่อะไรกูบอกไม่มี เพราะรัฐบาลมันยังไม่มีอะไรที่เป็นสัญญาณที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นยังไม่กลับมามันไหลไปเรื่อยๆครับ แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้นประเทศไทยเนี่ยมันแพงเกินจริงมานานแล้ว เพราะมันปั่นหุ้นนะ จนราคาแพงเกินจริงครับ ราคา PE แม่งบางทีบางตัวหุ้นบางตัวนะ50 เท่าพ่อของตายกูรู้ไหมราคา PE คืออะไร Price per earning ก็คือราคาหุ้นต่อราคาผลตอบแทนครับ ถ้าเกิดว่า1 ต่อ 50หมายความว่าคุณลงทุนวันนี้อีก50ปีถึงจะคืนทุน <laughs> มันเป็นไปได้ไหมที่มึงลงทุนวันนี้แล้วอีก50ปีจะคืนทุนแต่ก็ยังมีคนซื้อนะ ดังนั้นดูราคา PE ตัวแรกเลยนะครับว่ามึงซื้อหุ้นไปตอนนี้ ด้วยอัตราเงินปันผลเนี่ย ถ้าเกิดนะครับ หุ้นนะครับซื้อไป100 บาท นะครับเงินปันผลบาทหนึ่ง ปีละบาท 1% ก็คือ100 ปีใช่ไหมมึงถึงจะได้เงิน100คืนน่ะ ฉะนั้นราคา PE ยิ่งสูงก็แสดงว่าต้องใช้เวลามากมายเลยกว่าจะได้ทุนคืนนะ คิดดีๆนะ ผมไม่เข้าใจมันหุ้นบางตัวแม่งราคา PE 50 เท่ามึงยังซื้อกันนะ ไอ้สัส นะ ดังนั้นจำไว้ PE ก็คือระยะเวลาคืนทุนนะ PE P ก็คือราคา price earn E ก็คือ earning earning ก็คือเงินปันผล นะ ดังนั้นท่องไว้เลยนะ ถ้าดู PE เนี่ยไม่พอนะเพราะบางบริษัทมันแกล้งจ่ายเงินปันผลล่อแมงเม่านะ บางทีแม่งต้องดูด้วยมันมีหนี้ขนาดไหนด้วย นะอย่าดูราคา ผลตอบแทนแล้วต้องดูด้วยว่าทรัพย์สินมีเท่าไหร่ ต่อหนี้สินมีเท่าไหร่ ดูด้วยว่าทรัพย์สินเป็นกี่เท่าของหนี้สิน เตือนแล้วไม่ค่อยฟังอวดเก่งกันแล้วเป็นไงตอนนี้ ผมบอกเลยว่าวันนี้ คุณจะดูหุ้นผมไม่ว่าดูเพื่อความสนุกแต่ไม่ต้องเสือกอวดเก่ง มันจะไหลลงไปเรื่อยๆ